สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาชากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ มาชามาอัดใหม่นะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ย มาชาได้ทำการนะคะ ลบไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าคุณแม่บอกว่า ลบแล้วอัดใหม่เถอะเสียงมันคุณภาพไม่ดีนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วไม่ได้ใช้หูฟังเสียงมันเลยเปลี่ยนนะคะ ก็เลยอัดใหม่แบบใช้หูฟังเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ มาชาขอทำเมนูเดิมหมดเลยนะ Start ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าควรเลือกอันไหน เลือกปรุงอาหารเลย ภายหลังนะคะ ทุกครั้งที่เข้าเกมมันจะมี นี้ยังล็อกอยู่ ต้องทำให้หมดก่อน ทำเมนูเดิมนะ <laughs> ทำเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเค คิดว่าน่าจะดี ทำไมทำเมื่อกี้หันไม่ได้ เอาเปลือกหัวหอมออก อันนี้รู้สึกว่าโปรน้อยลงนะเนี่ย เออ เย้ โอเคค่ะ ต่อไป ระวังอย่าทำไหม หนึ่ง สอง เครื่องมันค้าง โอเค กดเลย เสร็จแล้ว ต่อไปตามมาด้วยอันนี้ พยายามให้ดีไหลที่ติด ศูนย์ ปั่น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  มันง่ายมากๆเลยนะคะอันนี้แค่ปั่นเอง โอเค ต่อไป เป็นการหมักเนื้อค่ะ นวดเนื้อ นวดเนื้อ สอง หนึ่ง รู้สึกว่าอันนี้ง่ายมาก เอ้ย เวลาใกล้หมดแล้ว เออ ได้แล้ว ตั้งแต่ทำมานี่ยังไม่มีอะไรได้2ดาวเลยนะเนี่ย เป็นรูป สอง สาม เลื่อนลง เลื่อนลง จริงๆแค่กดก็ได้แล้วนะ โอเคค่ะ <laughs> อาจจะเงียบไปบางช่วงนะคะ มันต้องใช้ความ ระมัดระวังอย่างสูงเลย โอเค เมื่อกี้กดผิดตั้งสองรอบเนี่ย สามดาวอีกแล้ว ต่อไปวิธีสุดท้ายคือ วิธีการทอด ทำตามที่สอน ก่อนอื่นนะคะต้อง โอเค เย้ เย้ เสร็จแล้ว ว้า ได้สามดาวหมดเลย เย้ ครั้งที่แล้วได้สองดาว สามดาว สองดาว สามดาว สอง สอง สาม สาม อาหารนี่คุณภาพดีมากๆ เลยนะคะ สาม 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 yes 100 คะแนนเต็ม งา ฮันโน เชฟทหารเลย โอเค ค่ะ เอาใจป๊าป๊าเลย เปิด <laughs> ภาพนี้น่ารักมากๆ เลย <laughs> ดีใจจังเลย สาม สาม เย้ สามดาว Oh my god ได้สามดาว ดีใจ <laughs> ได้สามดาวหมดเลย ปรุงสูตรอาหาร สามดาวครั้งแรก ค่ะ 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 ต่อไปเลย เขาบอกว่ามีไอ้นั่นด้วย เดี๋ยวค่อยทำนะคะ เดี๋ยวขอไปดูที่ร้านค้าแป๊บนึงนะ โอ้ย ไม่หล่น ร้านค้าก็ยังไม่มีอะไรมาก ต่อไปนะคะ เขาบอกมีเชฟทหารด้วยเนาะ มาชาก็ไม่รู้เหมือนกันเชฟทหารคืออะไร มีอะไรเพิ่มเติมคะ มีอะไรเพิ่มเติมคะ อันนี้หมายถึงอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูสิ อ๋อ ไอ้กล่องนี้ เปลี่ยนเป็นสีขาวเถอะ โอเคค่ะ ก็ยังมีแต่แบบเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นผมสีชมพูบ้าง นี่คืออะไรอ่ะ ฟักทอง อันนี้ก็ยังจะมีแต่สีชมพูอยู่เหมือนเดิม โอเคค่ะ ตกลง มีแค่นี้ละมั้ง ที่จะมาทำได้ในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลากันแล้ว ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากมาชานะ กดเลย สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปทำสเต็กกินแล้ว เย้